สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้นะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด สาระการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก วันนี้เราจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ และเราจะเรียนรู้ในเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันค่ะ คุณครูเป้มีนิทานมาฝากเด็กๆในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณคะ รีบขึ้นมาขับรถสิ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทันนะ
จ้าจ้าแป๊บหนึ่งนะจ้าที่รัก ขอเช็คความพร้อมรถอีกแป๊บหนึ่งนะ จะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะที่รัก จะได้ปลอดภัย
ลืมไปเลยนะเนี่ย ขับเร็วๆหน่อยสิคะคุณ ฉันรีบอยู่นะ นี่ก็สายมากแล้วด้วย
อย่าใจร้อนสิคุณ การขับรถเร็วจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ การขับรถในตัวเมืองต้องขับไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
อ้าว เหรอคะ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าถนนในตัวเมืองไม่ควรขับเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าย หยุดรถทำไมเหรอคะคุณ นี่ยังไม่ถึงที่ทำงานนี่คะ
หยุดเพื่อให้คนข้ามถนนนะสิ ขับรถต้องมีน้ำใจนะ แล้วนี่ยายเขาก็เคารพกฎจราจร ไม่ข้ามถนนเรื่อยเปื่อย ยายเขาข้ามทางม้าลาย ทำถูกกฎจราจรด้วย
ผู้ชายคนนั้นไม่สวมหมวกกันน็อกนี่คะ ถึงโดนตำรวจเรียกตรวจ
ไม่ใช่แค่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะ เมื่อกี้เขาขับแซงทางซ้ายด้วย ซึ่งทำผิดกฎจราจร แล้วเรื่องหมวกกันน็อก คนส่วนใหญ่มักคิดว่าใส่ไว้กันตำรวจจับ ความจริงแล้ว หมวกกันน็อกช่วยเราในเรื่องความปลอดภัยได้มากเลยนะ อย่างเช่น อุบัติเหตุบางกรณี มีคนขับรถชน หัวกระแทกกับถนน หมวกกันน็อกยังช่วยกันการกระแทก ให้เราปลอดภัยได้อยู่ระดับหนึ่ง ช่วยให้เราไม่เจ็บมาก แต่ถ้าไม่สวมหมวกเกิดการกระแทกกับถนน ยังไงก็อาการแย่ กฎหมายเขาถึงออกมา เพื่อคุ้มครองชีวิตเราให้ปลอดภัยไง แล้วเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลืองแบบนั้น ให้ลดความเร็วนะ ไม่ใช่รีบเร่งเครื่องออกไป อันตรายมากรู้ไหม ดูจากการขับรถคงเมานะนั่น ไม่ควรขับรถในขณะง่วงนอน หรือมึนเมานะ ถ้ามีการดื่มแอลกอฮอล์มา หรือรู้สึกง่วงนอน ให้จอดรถในบริเวณที่ปลอดภัย เช่น สถานีบริการน้ำมัน จุดพักรถริมทาง เพื่อล้างหน้าและพักหลับ พอดีขึ้น ค่อยขับรถนะ การนอนในรถ ให้เปิดกระจกรถยนต์เล็กน้อย หรือปรับโหมดเครื่องปรับอากาศ เพื่อรับอากาศภายนอกเข้ามา และระบายอากาศด้วย
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้รถมีปัญหาอะไรเหรอคะ เห็นคุณวุ่นอยู่กับเครื่องยนต์ตั้งนานสองนาน
ผมต้องเช็คความพร้อมรถก่อนนะสิ เมื่อเราต้องเดินทาง เราต้องตรวจสอบเครื่องยนต์ ยางรถยนต์ ระบบเบรก ระบบสัญญาณไฟ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์ น้ำในหม้อน้ำ น้ำกลั่นในแบตเตอรี่ ขั้วแบตเตอรี่ ตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมัน ความตึงของสายพานปั๊มน้ำ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ที่เกิดจากความบกพร่องของยานพาหนะ
ว้าว คุณนี่ทั้งเก่งทั้งรอบคอบเลยนะเนี่ย
เดือนหน้าผมจะพาคุณไปเที่ยวเหนือนะ ทั้งสวยทั้งอากาศดีเลยล่ะ
ดีค่ะ ฉันก็ไม่เคยไปเที่ยวภาคเหนือเหมือนกัน
แต่ก่อนเดินทาง เราก็ต้องศึกษาเส้นทางจากแผนที่ไว้ก่อนนะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเส้นทางจากศูนย์ข้อมูลจราจรเพื่อที่เราจะได้เลือกใช้เส้นทางที่สะดวกและปลอดภัยที่สุด และเราก็ต้องวางแผนเส้นทางสำรองไว้ด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดไงล่ะ
อากาศทางเหนือล่ะคะคุณ คงหนาวน่าดู
เรื่องสภาพอากาศ ควรติดตามประกาศข่าวสารหลายๆช่องทาง ถ้าข่าวสภาพภูมิอากาศรายงานว่าอากาศหนาวก็อาจมีหมอกลง ซึ่งถ้าเราขับรถขณะที่หมอกลง ผู้ขับรถควรเปิดไฟหน้าทันที เพื่อส่งสัญญาณให้รถคันอื่นทราบ และเมื่อหมอกลงจัด ควรเปิดไฟตัดหมอกเพื่อให้รถที่วิ่งสวนมา หรือวิ่งตามหลังเห็นได้ชัดในระยะไกลมากขึ้น และควรปิดไฟตัดหมอกทันทีที่รถสวนมา ในระยะที่มองเห็นไฟหน้าของรถที่สวนมาได้ชัดเจน เพราะจะทำให้คนขับรถที่สวนทางมาแสบตาหรือตาผ้ามัว ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และควรลดความเร็วลง พร้อมเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น สิ่งสำคัญเราควรเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม
คุณนี่รู้ไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ
ถึงที่ทำงานคุณแล้วล่ะ
ขอบคุณที่มาส่งอย่างปลอดภัยนะคะ เลิกงานแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เราดูนิทานกันจบแล้วนะคะเด็กๆ เราก็มาเรียนรู้กันต่อค่ะ ความปลอดภัยบนท้องถนน อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ในขณะที่เราไปทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ เช่น การเดินทางตามท้องถนน การไปท่องเที่ยวต่างๆ การโดยสารรถนะคะ การป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน เช่น รถชน ตกจากรถ รถล้ม หรือพลิกคว่ำ อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นเป็นผลมาจากการขับรถด้วยความประมาท ขาดความระมัดระวัง ความรีบเร่งในการเดินทาง ฝ่าฝืนกฎจราจร ดื่มสุราขณะขับรถ วันนี้นะคะ คุณครูเป้จะแนะนำวิธีการข้ามถนนให้ปลอดภัยนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ ข้อสองค่ะ ข้ามถนนบนสะพานลอย ข้อสามค่ะ ดูสัญญาณไฟจราจรก่อนข้าม ข้อสี่ค่ะ ไม่หยอกล้อกันในเวลาที่กำลังข้ามถนนนะคะ ข้อห้าค่ะ เด็กๆไม่ควรข้ามถนนตามลำพัง ควรจะมีผู้ใหญ่ มีผู้ปกครองพาเด็กๆข้ามถนนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติตนในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณครูมีวิธีการอยู่สองวิธีการที่จะมาแนะนำเด็กๆนะคะ การเดินทางที่หนึ่งค่ะ โดยรถยนต์ เด็กๆควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะ ส่วนที่เป็นเด็กเล็กอยู่ควรจะนั่งคาร์ซีท เก้าอี้ตัวเล็กสำหรับเด็กใช้ในการเดินทางนะคะ เพื่อความปลอดภัย และไม่ควรที่จะขับรถเร็วค่ะ ไม่ประมาทนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ส่วนวิธีการที่สองค่ะ การเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ ควรจะต้องสวมอะไรคะเด็กๆ สวมหมวกนิรภัย หรือที่เราเรียกติดปากว่าหมวกกันน็อกนะคะ ถ้าเด็กๆเดินทางโดยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ควรจะต้องปฏิบัติตามนี้นะคะ ถ้ารถยนต์ควรคาดเข็มขัดนิรภัย ถ้ามอเตอร์ไซค์เด็กๆจะต้องสวมใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ เด็กๆก็จะไม่บาดเจ็บเยอะ ลดการกระแทกของศีรษะนะคะ ล้มแล้วหัวอาจจะไปฟาดกับพื้นนะคะ สมองอาจจะได้รับรับการกระทบกระเทือน หมวกนิรภัย หมวกกันน็อกจะช่วยป้องกันไม่ให้สมองของเราได้รับการกระทบกระเทือนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ไฟสัญญาณจราจรค่ะ ไฟสัญญาณจราจรจะมีด้วยกันสามสีค่ะ มีสีแดง สีเหลือง และสีเขียว เรามารู้ก่อนนะคะ สีแรกสีที่หนึ่งค่ะ คือสีแดง หมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึงให้รถหยุดใช่ไหมคะ อ่า และเราก็จะสามารถข้ามถนนได้ เมื่อที่ตรงสัญญาณจราจรขึ้นเป็นสีแดง อ่า ต่อไปสีที่สองค่ะ สีเหลือง สีเหลืองนี้หมายถึงว่าให้รถเตรียมตัว เตรียมตัวชะลอรถนะคะ เพราะต่อไปจะเป็นไฟแดง รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์จะต้องทำการเตรียมตัวเพื่อจะจอดนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สัญญาณที่สามคือไฟเขียว หมายถึงรถเคลื่อนที่ได้ รถสามารถวิ่งไปได้ ถ้าไฟเขียวเนี้ยเราข้ามถนนได้ไหมคะ อ่า เราจะข้ามถนนไม่ได้ เราจะต้องรอให้เป็นไฟสีแดงซะก่อน เราถึงจะข้ามถนนได้นะคะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูเป้มีใบงานมาให้เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ และระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะ คุณครูเป้รอชื่นชมผลงานอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ